สวัสดีครับ ผมบอสจาก rotorcraze.com นะครับ คลิปนี้ก็มาต่อกันที่การ setup parameter เมนูนะครับ สามคลิป 3 ตอนที่แล้วจะเป็นการ setup BeastX นะครับผม แต่ครั้งนี้เราก็จะมาเป็นการ setup parameter ซึ่งการ setup parameter ของเวอร์ชัน4 นี้ก็จะแตกต่างจากเวอร์ชัน3 นิดหน่อย เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามันจะมีอะไรที่แตกต่างกันบ้าง แต่โดยรวมแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะอธิบายก่อนว่า setup เมนูเนี่ยกับ parameter เมนูเนี่ยมันหมายความว่าอย่างนี้ครับ setup เมนูเนี่ยครับมันก็จะ เกี่ยวกับ ตัวฮอเป็นหลัก การ setup swatch plate cyclic คล้ายๆว่าเกี่ยวกับ mechanic อะครับชุดกลไกต่างๆ พวกนี้เป็นหลัก ส่วนพารามิเตอร์นี่ก็จะเป็นการปรับภายนอกว่าจะว่าอย่างนั้นก็คือปรับภายนอกปรับอาการบิน นะครับผมมันก็จะประมาณนี้มันจะแยกกันคนละส่วนถ้าเป็น BeastX นะครับ เรามาดู เมนูแรกกันก่อนนะครับผม ถ้าเป็นพารามิเตอร์เมนูเนี่ยครับเมนู A เนี่ย มันจะเขียนว่า Swap Plate Cyclic Center ตัวนี้นะครับ มันจะเป็นตัวปรับ trim ของ Aileron กับ Elevator จริงๆ แล้วถ้าเกิดเราตั้งเมนู G มาดีแล้วเราไม่ต้องมายุ่งกับมันเราข้าม ส่วนใหญ่เขาจะข้ามกัน เราจะมาดูที่เมนู B เมนู C เมนู D เมนู E เมนู F เมนู G เมนู H ตรงนี้กัน แต่อันเนี้ยมันเป็นแผ่นของเวอร์ชัน3 เห็นไหมครับ เราต้องมาดูในแผ่นนี้ครับ ตัวเนี้ยมันเป็นของเวอร์ชัน4 ซึ่งต้องดาวน์โหลดเอานะครับผม แต่ลองสังเกตดูพารามิเตอร์เห็นไหมครับ เห็นไหมครับพารามิเตอร์มันจะเป็นภาษาอะไรก็ไม่รู้ แต่ให้ลองสังเกตดูนะครับผม แผ่นเวอร์ชัน3เนี่ยมันจะมีถึงเมนู G ใช่ไหมครับ แต่ถ้าเกิดเป็นเวอร์ชัน4.0 แล้วเนี่ยที่อัพ Governor กับ Attitude Control เรียบร้อยแล้วเนี่ย มันจะมีถึงเมนู M เลย ตรงนี้เป็นข้อสังเกตหลักอีกจุดหนึ่งครับ ดูว่ากล่องไหนอัพไม่อัพก็คือเราดูจากพารามิเตอร์ถึงเมนู M ตรงนี้ก็ได้ ซึ่งตั้งแต่เมนู A จนถึงเมนู G เนี่ย มันก็เหมือนเดิมครับ เหมือนตัว V3 มันก็ตกเหมือนตัว V3 แต่ที่จะแตกต่างกันก็คือ ไอเมนู A เนี่ย มันก็จะพ่วง trim Attitude Control มาด้วย เดี๋ยวไอ้ส่วน Attitude กับ Governor เนี่ย เดี๋ยวเราจะพูดแยกอีกทีนะครับ เพราะมันเป็นฟังก์ชันเสริมเนาะ ฟังก์ชันที่มาใหม่ ตอนนี้เราจะพูดตั้งแต่เมนู A จนถึงเมนู G ก่อน ครับผม ส่วนหลังตั้งแต่เมนู G ไปนะครับ ตั้งแต่เมนู H จนถึงเมนู M นะครับ มันก็จะเป็นเกี่ยวกับ RPM Governor แล้วก็ Attitude Control เหมือนกันนะครับผม ปรับแยกออกอีก ตรงนี้เดี๋ยวค่อยมาพูดพร้อมกันนะครับผม ตอนนี้เอาแค่ หลักๆก่อน เฉพาะพารามิเตอร์หลักๆก่อนเนาะที่มีอยู่เดิมก่อนเนาะ เดี๋ยวผมจะย้ายมาดูใบเวอร์ชัน3นะครับผม อันนี้ให้ดูคร่าวๆว่ามันจะมีถึงเมนู M นะครับผม โอเค เรามาดูนะครับผม วิธีการเข้าพารามิเตอร์นะครับ เราเริ่มตั้งแต่อันแรกก่อนเนาะวิธีการเข้าพารามิเตอร์ เรามาดูตรงกล่องนะครับผม วิธีการเข้าโหมด setup ก็อย่างที่บอกใช่ไหมครับว่าให้กดค้าง อันนี้คือเมนู setup นะครับผม กดค้างจนไฟนิ่งแล้วปล่อย อันนี้คือการ setup ถ้าเกิดเราไม่ setup เราก็กดผ่านไปเลย ไปเรื่อยๆ ไม่ต้องไปตั้งอะไรไปเรื่อยๆ อันนี้ออกละ วิธีการเข้าพารามิเตอร์แตกต่างกันที่นิดหน่อย แตกต่างกันที่นิดหน่อยครับ ก็คือ เราจะกดปุ่ม แล้วก็ปล่อยเลย ไม่ต้องรอให้ไฟนิ่ง ให้ไฟมันปุ๊บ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 ให้ไฟมันกระพริบทีๆอย่างเงี้ยนะครับ แค่นี้นะครับ มันก็เข้าเมนู A แล้ว และอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้นะครับ ดูใบนี้นะครับผม เมนู A เนี่ยเราจะไม่ยุ่ง เพราะเรา setup อะไรดีแล้วตั้งแต่เมนู G ตอนนี้เราจะไปที่เมนู B กันก่อนครับ B Control Behavior เราไปที่กล่อง กด1ทีไปเมนู B จากเดิมเนี่ยมันเป็นไฟแดงกระพริบนะครับผม ดูตรงใบนี้นะครับผม จากเดิมมันเป็นไฟแดงกระพริบ ซึ่งหมายความว่ามันเป็นสปอร์ต ตรงนี้เดี๋ยวผมอธิบายก่อน Control Behavior ในที่นี้นะครับ มันไม่ใช่เกี่ยวกับพฤติกรรมการควบคุมอะไรตามแปลตรงตัว มันจะแปลว่าความไวลักษณะการบินของมันมากกว่า ซึ่งไอ้ตรงนี้นะครับ ผมจะแนะนำให้ตั้งเป็น transmitter transmitter นี่ไม่ใช่หมายถึงว่าสูงสุดนะครับผม จะว่าอย่างนั้นก็ได้สูงสุด แต่ความจริงแล้ว มันบอกว่าไอ้ transmitter ตัวเนี้ย คือมันจะแสดงค่าเต็มสุดที่เรา set up ในกล่องตามวิทยุประมาณนี้ครับ สมมุติว่าเรา set cyclic ตรงเมนู L อะครับผม ไว้ 10 องศานะครับผม ถ้าเราติ๊กเลือกที่ transmitter มันก็จะปล่อย 10 ทั้ง 10 เลย 10 องศา ก็คือตาม transmitter แต่ถ้าเกิดเราเลือก extreme มันก็จะเหลือ 9 เลือก Pro มันอาจจะเหลือ 8 อย่างเงี้ยครับ มันจะลดทอนลงไป ตรงนี้ก็คล้ายๆว่าเป็นเมนูที่เอาไว้คร่อมกับการตั้ง cyclic หลักตั้งแต่เมนู Setup อีกทีหนึ่ง ตรงนี้นะครับผมให้เลือกเป็น transmitter วิธีการเลือกก็เหมือนเดิมครับ โยก rudder จนไฟเป็นสีไฟฟ้า จนไฟเป็นไฟฟ้าค้าง ไฟสีฟ้าค้างนะครับผมจะโยก rudder แล้วนะครับ สีแดงละ สีน้ำเงินละ เนี่ยครับ ตอนนี้เป็นไฟสีฟ้าค้างละ โอเค ตอนนี้นะครับ เรียบร้อยแล้วครับเมนู B ต่อไปก็ไปเมนู C เลยครับ ไปเมนู C เรามาอธิบายกันใหม่เมนู C ในที่นี้หมายถึงว่า Swash Plate Pitching Up Behavior ไอ้ตรงเนี้ยมันเกี่ยวกับการตอบสนองของ Swash Plate ซึ่งในที่นี้นะครับผมแนะนำเลยว่ายังไม่ต้องไปทำอะไรมันเป็น medium มาก่อน เพราะผมไม่เห็นมันจะ คือยังไงอะมันแปลกๆครับ เหมือนคล้ายๆว่ามันดีด เวลาเราหยุด pitch แล้วมันดีด คือยังไงก็ถ้าเกิดใครไม่ชอบยังไง ให้ ปรับเป็น medium ไว้ก่อน medium ในที่นี้ก็คือไม่ต้องไปตั้งอะไรมาแล้ว มันเป็นค่าตั้งมาอย่างนี้อยู่แล้ว ตรงนี้ก็ผ่านไปก่อน ต่อไป เป็นเมนู D กด หนึ่งทีเป็นเมนู D ปึ๊ก เมนูนี้นี่นะครับ มันก็จะเป็นเกี่ยวกับ Tail Heading Lock Gain ตรงนี้ครับ เราต้องบินดูก่อน แล้วค่อยปรับ ว่ามันปึกไม่ปึก ตรงนี้มันก็จะ เชื่อมกับการ setup วิทยุนะครับผม ผมจะแนะนำอย่างนี้นะครับผม ให้ตั้งในวิทยุตั้งค่า gain หางเนี่ยครับ ให้มันได้ดีก่อน แล้วเราค่อยมาตั้งตรงกล่อง ไม่งั้นก็คล้ายๆว่าเราจะมีปรับสองที่อะครับ มันจะงง แต่ว่ายังไงอะ คือให้เรา setup อะไรให้มันบินดีหมดแล้วก่อน หางโอเคแล้วก่อน แล้วเราจะมาเพิ่มมาลดทีหลังเนี่ย เรามาตั้งตรงกล่องตรงนี้ได้ นะครับผม ตัวนี้ก็ข้ามไปก่อน ตั้งเป็น medium กดไปอีก ต่อไปเป็น Stick Dead Band ตรงนี้ก็ไม่ต้องมายุ่งอะไรกับมันนะครับผม ข้ามไปก่อน ต่อไปเป็น F Tail Torque เป็น Revo Mix ตรงนี้ไม่ต้องมายุ่งกับมันเลยครับ อันนี้ฟังก์ชันนี้มันมีเอาไว้สำหรับ ประมาณว่าแบบการ torque หางครับ สมมุติว่า เวลาเรา shoot ปุ๊บเนี่ย หางมันปัด หรือว่าไม่ปัดอะไรประมาณเนี้ย เกี่ยวกับเอาไว้เป็นตัวช่วยของฮอที่มันจำเป็นต้องใช้เมนูนี้นะครับ แต่ส่วนใหญ่แล้ว Tail Torque หรือว่า Tail ไอ้ Revo Mix พวกนี้เราจะไม่ค่อยได้ใช้ ก็จะปิดไว้เป็นไฟสีม่วงตามกล่อง เห็นไหมครับ โอเค ต่อไปเป็นเมนู G ครับผม Cyclic Response ก็กดไปที่เมนู G ตรงนี้นะครับผม อธิบายก่อน Cyclic Response ก็หมายถึงว่าการตอบสนองของ Cyclic มันจะมาไวไม่มาไว มันจะเนี่ยครับ ถ้าเกิดกล่องเนี่ยมันจะตั้งไว้ normal คือปกติไม่ได้ตั้งอะไร แต่ถ้าเกิด rate เพิ่มมากขึ้น เพิ่มมากขึ้น มันก็จะ stick มันก็จะมาไว ตรงนี้ผมก็บอกไม่ได้ว่า มันจะ ประมาณว่าผมอธิบายไม่ได้ว่าคำพูดผมว่ามันจะเป็นยังไงนะครับผม ตรงนี้ยังไงให้ตั้งเป็น normal ไว้ก่อน เหมือนตั้งค่ากล่องนี่แหละ แล้วถ้าเกิดเราอยากรู้เนี่ย เราก็ค่อยมาเลื่อนดูเลือกดูค่อยๆเปลี่ยนดู ว่าเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยมันจะชอบไม่เหมือนกัน บางคนชอบ รับแบบ strict สุด บางคนชอบรับค่อยรับไม่เยอะอะไรอย่างเงี้ย ตรงนี้มันจะเป็นตัวช่วยได้ หลายอย่างครับผมตั้งแต่ นี่ครับ Swash Plate Pitching Up หรือว่าเป็น Cyclic Response หรือว่าจะเป็นเมนูสุดท้ายนะครับผม เดี๋ยวผมกดไปก่อน เห็นไหมครับผมเมนู H ตัวนี้ก็เหมือนกันครับ pitch boost ก็หมายถึงแบบความไวของ pitch เปิดปิด pitch อะไรเงี้ยครับผม ซึ่งตรงนี้เราก็ต้องลองเลือกดูก่อนนะครับผมว่าเราชอบไหมเราเป็นยังไงบ้าง แต่โดยส่วนใหญ่แล้วผมปิดหมดเลย ผมก็จะ off หมด ส่วนใหญ่ parameter เมนูผมก็จะตั้งแค่หาง แค่นั้นเอง นอกนั้นก็จะไม่มีอะไรเลย ซึ่งยังไงอ่ะ ผมถามหลายๆคนแล้วนะครับผม ตรงนี้มันขึ้นอยู่ที่ความชอบ แล้วก็ยังไงอ่ะ <laughs> มันจะไม่เหมือนกันสักคนนะครับผม บางคนก็ให้ตั้งเป็นไฟสีนั้นสีนี้ ซึ่งผมแนะนำว่าให้เราปิดให้หมดก่อน แล้วเราค่อยมาเลือกไล่ทีละนิดว่าเราจะได้รู้ว่าไอเนี้ย อย่างยกตัวอย่าง Cyclic นี้นะครับผม Cyclic Response เมนู G ทีละนิดทีละนิดเราเพิ่มไปเป็นไฟสีแดงกระพริบ ไฟสีแดงแล้วเราลองบินดูก่อน มันเป็นยังไง อะไรอย่างเงี้ย ค่อยๆเรียนรู้ไปแบบนี้จะสนุกกว่าที่เราจะไปฟังคำแนะนำของคนอื่นว่าแบบไฟสีฟ้าไปให้หมดเลย อย่างมึงอะไฟสีฟ้าหมดเลย หรืออย่างมึงอะเพิ่งเล่นใหม่อะอย่าเพิ่งใช้ อย่างเงี้ยอย่าเพิ่งไปฟังนะครับผม เอาแบบเราถนัดว่าอย่างนี้ดีกว่า โอเคครับ โดยรวมแล้ว ก็ถึงแค่เมนู H จริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเกิดดูกล่องไปนะครับผม ถ้าเป็นเวอร์ชัน3 มันก็จะสิ้นสุดแค่นี้ แต่ถ้าเกิดเป็นเวอร์ชันอื่น ถ้าเกิดเป็นเวอร์ชันนี้นะครับ เวอร์ชัน4 เวลากดเห็นไหมครับ มันจะไปได้ต่อ เห็นไหมครับ มันจะไปได้ต่อ เห็นไหมครับ มันจะไปได้ต่อ มันจะถึง M เลยครับผม เนี่ยครับผม เห็นไหมครับ ตรงเนี้ย ไอ้ตรงที่มันเลยมาเนี่ย มันเป็นพวก attitude กับ governor ละ ผมจะไม่มาพูดละ ตอนนี้ ผมจะพูดแยกอีกคลิปหนึ่งแล้วกัน วันนี้ผมก็จะตั้งค่าประมาณนี้นะครับผม เอาแค่นี้พอก่อนนะครับผม แล้วหวังว่าวิดีโอที่ผ่านมาตั้งแต่ตอนที่ 1 ตอนที่ 2 จนถึงตอนนี้นะครับผม ก็น่าจะช่วยให้เพื่อนๆเซต BitX ได้ง่ายขึ้น ถ้าเกิดผมพูดผิดหรือว่ามีข้อผิดพลาดตรงไหนเนี่ย เพื่อนๆสามารถแย้งได้หรือว่าถามได้เลยนะครับผม จะเข้าแฟนเพจหรือว่าจะเข้าเว็บไซต์ก็ได้นะครับผม หรือว่าจะมาที่ Facebook ส่วนตัวผมก็ได้ แล้วก็คลิปต่อไปเราก็จะมาต่อกันที่การ setup Governor การใช้ Governor ใน BitX แล้วก็ฟังก์ชัน Attitude Control ที่เราจะช่วยในการบินของเรา มันจะช่วยได้มากแค่ไหน เราจะมาดูกันคลิปต่อไป งั้นวันนี้ผมก็เท่านี้ก่อนนะครับผม ขอบคุณที่ติดตามนะครับผม ไว้พบกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ